คลิปนี้รีวิว Lenovo Tab Plus เป็นแท็บเล็ตที่สร้างมาสำหรับความบันเทิงทั้งภาพและเสียง เริ่มจากสิ่งที่เรามองเห็นก่อนก็คือหน้าจอเนี่ยแสดงผลได้สูงสุดอยู่ในระดับ สอง เค ครับ ด้วยขนาดที่ใหญ่ถึง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว และคนที่รักในเสียงดนตรี เขาให้ลำโพงเทพซ่าอย่าง เจ บี แอล โอ้ยลูกรักผมเอง ให้มาทั้งหมดถึง แปด ตัว เยอะกว่าโน้ตบุ๊กอีก กำลังขับทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบหก วัตต์ แต่ว่าเทคโนโลยีหนึ่งที่ต้องมีนั่นคือ Dolby Atmos ซึ่งจะตั้งค่าอย่างไรปรับอะไรได้บ้าง เดี๋ยวว่ากันครับ เรื่องแรกที่อยากพาไปดูคืออุปกรณ์ในกล่อง เขาให้อะไรมาบ้าง และต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือไม่ เดี๋ยวเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวคนดูจะรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่กดเข้ามาดูใน thumbnail อันนี้ layer ชั้นแรกสุดเนี่ย โอ้โห มีความหนาที่หนามากๆนี่พลิกให้ดูครับ ขอข้ามไอ้สิ่งนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยแกะให้ดู อันถัดมาเนี่ยมันก็คือชั้นของการใส่เครื่องวางเครื่องครับ ซึ่งผมเอาออกไป test ไปทดสอบทำข้อมูลมาแล้วเรียบร้อย เราจะมาดูชั้นสุดท้ายครับที่จำเป็นมากๆ เปิดฝั่งนี้ให้ดูก่อน เราเห็นว่ามีอะแดปเตอร์และสายชาร์จมาให้ครับ แงะออกมาดูนิดนึงว่ามันชาร์จเร็วไหมล่ะ ซึ่งสายที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรูปแบบ ยู เอส บี Type C ไปยัง ยู เอส บี Type C ครับ ช่วย ประมาณสัก หนึ่ง เมตรนะหนึ่งเมตรเห็นจะได้นะครับ ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไป อ่ะ เอาล่ะ เรามาลุ้นอะแดปเตอร์กันครับ ที่เขาให้มาจะชาร์จเร็วเท่าไหร่ อะแดปเตอร์เป็นของ Lenovo เองนะครับ รูปแบบปลั๊กเป็นปลั๊กขากลม แนวตั้งแบบนี้เลย ขนาดไม่ใหญ่เกินไปครับ เทียบกับฝ่ามือ อุ๊ย เห็นตัวเลขแล้วอะ <laughs> ชาร์จเร็วของเขาเนี่ยรองรับสูงสุดคือ สี่สิบห้า วัตต์ครับ รูปแบบก็คือ ยู เอส บี Type C แบบที่บอกไป ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของเอกสารแล้วก็พวกเข็มจิ้มถาดซิมครับ อ่ะเดี๋ยวผมแงะออกมาให้ดูก่อนนะ จะได้ไม่มีการหมกเม็ดเกิดขึ้นว่า เอ้ย ในกล่องมันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า มีแค่นี้เลยครับ ก็คือ Quick Start Guide แล้วก็การ warranty คือผมสงสัยว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้อีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราหยิบยกเอาตัวพระเอกเนี่ยมายนโฉมกันครับ บอกไว้ก่อนนะว่าดีไซน์รอบๆตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกับแท็บเล็ตรุ่นทั่วๆไป แล้วก็ไม่ได้คล้ายกับโน้ตบุ๊กเลยครับ ฝั่งด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเป็นไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสายอยู่ สอง จุดด้วยกัน อ่า นี่เลยครับ เป็นจุดที่เด่นมากๆ คราวนี้ครับ ในตำแหน่งใกล้ๆกันเนี่ย ก็จะเหมือนหน้าตาเป็นถาดซิมเลยครับ หน้าตาแปลกๆแฮะ ซึ่งอันนี้อธิบายง่ายๆเลยครับว่าเขารองรับการใส่ Micro เอส ดี card ไม่สามารถใส่ซิมหรือรองรับการโทรเข้าโทรออกได้ รุ่นที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่นที่ต่อ Wi-Fi ได้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้งานนอกบ้านเนี่ยคุณก็จะต้องมี Hotspot หรือว่ามีตัว Pocket Wi-Fi ปล่อยสัญญาณเข้าไป และก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตดูหนังฟังเพลงแบบออนไลน์ทุกๆสถานที่ได้ แล้วก็พื้นที่ด้านบนนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มและลดเสียงที่เขาจะแยกปุ่มออกจากกันนะครับ แล้วพลิกไปดูกันที่ฝั่ง ซ้ายมือของตัวเครื่องบ้างดีกว่าเนาะซึ่งฝั่งนี้เองนะเราจะเห็นว่ามีปุ่มล็อกหน้าจออยู่บริเวณที่ใกล้กับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเมื่อกี้นี้เลยเวลาที่เราใช้งานจริงๆแล้วเมื่อแท็บเล็ตวางเป็นแนวนอนนะครับไอ้ปุ่มล็อกหน้าจอเนี่ยจะอยู่ประมาณนิ้วชี้ด้านซ้ายเราข้ามมาที่ฝั่งซ้ายสุดก่อนเลยเราจะเห็นเป็นรูมินิแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรไว้ใช้สำหรับต่อหูฟังฝั่งขวามือเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มจาก ยู เอส บี Type C ที่ใช้สำหรับการชาร์จก่อนครับสำหรับคนที่วางเครื่องชาร์จไปด้วยใช้งานไปด้วยเพราะสายเนี่ยมันก็จะเป็นระนาบเดียวกับโต๊ะอันนี้คือดีไซน์มาดีครับเพราะว่าถ้าสายชาร์จไปอยู่ในบริเวณขวามือด้านบนเนี่ยสายมันก็จะห้อยระยงระยางและพอร์ตมันก็จะลังกันด้วยเราย้อนกลับมาที่ฝั่งของลำโพงที่ซ้ายมือกับขวามือจะมีเหมือนกันครับและอยู่ในตำแหน่งเดียวกันตรงกันแบบเป๊ะๆโดยที่ฝั่งด้านบนนะครับจะเป็นลำโพง tweeter หรือลำโพงที่ใช้ขับเฉพาะเสียงแหลมเสียงกลางให้มาทั้งหมดสี่ตัวครับขวามือหรือซ้ายมือด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเป็นช่องลำโพงขนาดใหญ่นี่แหละครับมันคือซับวูเฟอร์ที่ใช้ส่งเสียงเบสเสียงต่ำออกมามีมาให้ทั้งหมดรวมกันแล้วอีกสี่ตัวแหลมกลางสี่เสียงซับเบสอีกสี่เป็นแปดตัวรอบเครื่องซ้ายกับขวามือณขณะใช้งานหากพูดถึงขาตั้งที่เขาให้มาถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปนะนะมันก็คงจะกางได้แค่มุมป้านครับคล้ายๆกับเราซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้งานถ้าเกิดว่าอยากจะใช้มุมที่มากกว่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แท็บเล็ตมันจะทำไม่ได้เพราะมันจะติดข้อล็อกของเขาใช่ไหมแต่ข้อดีสำหรับ Lenovo Tab Plus เราสามารถกางให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันอยู่ใกล้กับระนาบเดียวกับโต๊ะมากๆคำถามง่ายๆทำไมเราไม่วางตัวเครื่องตรงๆให้เป็นระนาบเดียวกับโต๊ะไปเลยเพราะว่าเวลาเราใช้งานแท็บเล็ตเนี่ยหน้าจอมันใหญ่ถูกไหมแล้วพอเราวางระนาบเดียวกับโต๊ะเนี่ยมันจะสะท้อนดวงไฟด้านบนหัวเราแต่ขาตั้งของ Lenovo คิดมาแล้วว่าอยากจะให้มันตั้งองศาแบบเชิดหน้าขึ้นมานิดนึงมันจะไม่สะท้อนกับดวงไฟตลอดเวลาณขณะใช้งานก็จะมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนขึ้นนั่นเองนี่คือข้อดีของขาตั้งที่ผมไม่เชื่อว่าใส่มาในแท็บเล็ตไซส์แค่นี้พอเรามาดูกันที่สเปคของน้ำหนักเนี่ยประมาณสักหกร้อยห้าสิบกรัมครับเทียบเท่ากับการถือสมาร์ทโฟนประมาณสัก สองถึงสาม เครื่องไปในเวลาเดียวกันถ้าไปเทียบกับโน้ตบุ๊กที่เขาทำมาบางๆเบาๆยังไงแท็บเล็ตไอ้ที่อยู่ในมือของผมพร้อมกับขาตั้งเนี่ยก็ยังเบากว่าอยู่ดีตามสเปคนะครับจอที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็น panel ไอ พี เอส แต่ถ้าจะให้วัดจากการใช้งานจริงๆผมว่า ไอ พี เอส ของเขาเนี่ยมุมมองอาจจะไม่กว้างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาเราบิดตัวเครื่องไปไปมาๆหรือเราขยับตัวไปมองด้านข้างสีสันความสว่างมันแอบที่จะบิดเพี้ยนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยองศาการมองหน้าจอเน้นไปทางมองตัวเครื่องตรงๆขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับแสดงผลในระดับ สอง เค หรือว่า สองพัน คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซลตอนนี้นะถ่ายทำเนี่ยเราปรับแค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองสไลด์ให้ดูฟื้น นี่ครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สว่างประมาณนี้ ถามว่าดูจากกล้องหูยอาจจะดูไม่ออกหรอก เพราะว่ากล้องเนี่ยมันไม่เหมือนตาจริงๆ เอาความรู้สึกบอกหน่อยละกันนะครับว่าถ้าเป็นตัวเลขประมาณ สี่ร้อย nit เนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊กรุ่นทั่วๆไป ให้ใช้ใน indoor ในบ้านในตัวอาคารมากกว่านะครับ ในด้านของ refresh rate นะครับ เข้ามาที่อัตรา refresh หน้าจอเนี่ยจะพบว่าตั้งค่าได้ สาม คำสั่งครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากปรับเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช้ในกรณีที่อยากจะได้หน้าจอลื่นไหล หากใครอยากจะประหยัดพลังงานใช้งานได้นานๆ ถึงจะชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยก็ปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาก็ได้ครับ เวอร์ชันล่าสุดที่กำลังรีวิวอยู่นี่นะครับ เป็นรหัส สิบหกจุดศูนย์จุดหนึ่งสามจุดสองหกเก้า เราย้อนกลับมาที่การตั้งค่าเสียงบ้างดีกว่า เพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่ Dolby ครับ เรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราใช้ลำโพงของแท็บเล็ตเนี่ย จะไม่สามารถปิด Dolby Atmos ได้ เขากำลังหมายความง่ายๆว่าไอ้ Dolby Atmos เนี่ย เปิดตลอดเวลาเว้ย คราวนี้มาดูในด้านของ Preset การปรับแต่งเสียงมีให้ง่ายๆ สาม รูปแบบคือ Dynamic ภาพยนตร์ แล้วก็เพลงครับ เจ บี แอล อะครับ you know ของดีอะมันก็ต้องปรับได้หน่อย เรามากันที่ Preset เสียงครับ แล้วก็มาเลือกได้เลยเนี่ยเขามีพื้นฐานให้เสียงสว่างแบบสมดุลหรือแบบสีโทนอุ่น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรับเองเนี่ย ก็สามารถที่จะ อี คิว ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ย่านเสียงหลัก ลองปรับดูแล้วกันครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างเสียงที่ได้ดีกว่า
ชเยอปัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติเทเทคืออปัตติโทอปัตติเกิดเกิดเกิด
เรื่องของ Biometric และรหัสผ่าน ในที่นี้เนี่ยรองรับเพียงแค่การสแกนใบหน้า แล้วก็การลากเป็นรหัสพินนะครับ คือแค่นี้เลย ไปที่แอปไหนก็ได้ที่คุณต้องการ กดไปที่ไอคอนของแอปนั้นๆก่อน แล้วเขาก็จะมี drop down ให้เราเลือก หน้าต่างลอยคือ pop up หน้าตาแบบนี้ นี่ครับ pop up ตรงนี้สามารถลอยไปลอยมาณขณะใช้แอปพลิเคชันอื่นก็ได้ครับ ซ้อนทับกันแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเราอยากจะให้การแสดงผลนั้นๆเนี่ยเป็นการแบ่งคนละครึ่งจอ ก็กด drop down ลงมาแล้วกดคำว่าแบ่งหน้าจอ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าแอปที่สองจะเอาแอปอะไร ในที่นี้ผมเลือกเป็น Google Chrome และก็แอปพลิเคชันแสดงภาพ ปรับสัดส่วนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเอาง่ายๆอ่ะการแบ่งจออ่ะ ทุกฟังก์ชันที่เราเคยเห็นน่ะทำได้ครับ เวลาที่เราปิดแอปที่เราเคยแบ่งเอาไว้เนี่ยมันยังคงคาอยู่ใน Recent App นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้อยากจะกลับมาใช้เมื่อไหร่ ก็กลับมาคลิกที่การแบ่งจออีกครั้งหนึ่ง ไปกันต่อที่คำสั่งปากกาและคีย์บอร์ดนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากล่องที่เราเพิ่งแกะให้ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่มีการแถมปากกาแล้วก็ไม่มีการแถมคีย์บอร์ดมาให้ เอ๊ะ ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง ผมลืมแกะกล่องนี้ <laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนสุดท้าย ในที่นี้ครับ Lenovo มีปากกาเป็นของตัวเอง ยี่ห้อตัวเองเลย แล้วก็มีคีย์บอร์ดไร้สายเป็นของตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวเครื่องไปหมื่นนิดๆเนี่ย เพิ่มสิ่งที่ต้องการใช้อันนู้นนี่นั่น คุณก็ซื้อเพิ่มเข้าไปได้เลยครับลำดับถัดมาครับ คุณสมบัติขั้นสูง เขามีโหมด พี ซี ครับ จำลองหน้าต่างคอมพิวเตอร์เลย ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้เวลาบูตใหม่แป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียวครับ กี่วิเมื่อกี้ จับเวลาได้ประมาณไม่ถึงสองวิอะไวมาก แล้วคุณดูครับ หน้าตามันคือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลย ซึ่งมันคล้ายกับ Windows มากๆ ถูกใจครับผมบอกเลยนะ เวลาใช้ Google Chrome เนี่ย การแสดงผลก็จะเป็นเหมือนฝั่งของคอมพิวเตอร์เลย ไม่ใช่เป็นการแสดงผลในเวอร์ชันสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ เอาล่ะ เวลาที่เราจะออกโหมดโหมดนี้นะครับ ออกยังไง มากันที่ซ้ายมือด้านล่าง เหมือนตอนที่เราจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เลย แต่เราแค่กดคำว่าออก แค่นี้ แล้วก็รอสองวิเหมือนเดิม หรือจริงๆเนี่ยเราไปเพิ่ม shortcut ตรงนี้ให้เป็นรูป พี ซี ตรงนี้ก็ได้อะลองกดดูชึบเข้าได้เหมือนกันรวดเร็วมาก การตั้งค่าอื่นๆ การปรับแต่งเสียงความสว่างความสว่างเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกับฝั่งของ Windows เลยนะครับ อันต่อมาคือโหมดอุปกรณ์พ่วงต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด เพื่อรองรับการ mapping ปุ่ม ในกรณีที่คุณอยากจะเล่นเกม สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังก็คือการโคลนแอป เพราะว่าพ่อค้าแม่ขายบางคนนะครับจำเป็นจะต้องใช้ Line สอง ไอ ดี อันนึงเป็นของส่วนตัวอันนึงเป็นของร้านค้า แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยการโคลนแอปไม่รองรับครับ ผมลองหาดูแล้วนะ หาไม่เจอ เขาสามารถอัปเดตมาในเฟิร์มแวร์ตัวหน้าได้ และถ้าเกิดว่าในอนาคตมีฟีเจอร์ใหม่ ช่วยมาแชร์กันหน่อยว่า เขาเพิ่มฟังก์ชันนี้แล้วนะคุณนิว โอเค ผมจะไปกดหัวใจให้ คราวนี้ฟีเจอร์อื่นๆที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานทำได้มากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างครับ สาม นิ้วลากลงมาแคปจอได้ไหมทำได้ครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากจะแคปหน้าจอแนวยาวๆอ่ะได้ปะสามนิ้วลากลงมาครับ เหมือนว่านะทำได้นี่นา มีไอคอนอันเล็กๆให้เรากด กดได้ดูครับ สิ่งที่แตกต่างกับฟีเจอร์ทั่วๆไปในสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นก็คือปกติมันจะเลื่อนให้เอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเลื่อนหน้าจอให้ดูแบบนี้ครับ ผมจะค่อยๆสไลด์นิ้วไปชึบอะชึบอะชึบอะชึบไม่ไปแล้วแฮะ มันเป็นภาพหน้าจอแนวยาวจริงๆใช่ไหม คือข้อจำกัดของเขานะ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์มันยังไม่เรียบร้อย เราลองแนวตั้งบ้างดีกว่า เลื่อนให้ดูป๊าบสุดแค่นี้จริงๆครับ แนวตั้งก็สุดแค่นี้เหมือนกัน ทั้งๆที่จริงๆแล้วบทความในพันทิปของกระทู้นี้เนี่ยมันยาวกว่านี้นะ เอาล่ะคราวนี้เราจะไปที่ฟังก์ชันการแคปหน้าจอที่เป็นวิดีโอนะครับเราปัด shortcut ลงมาแล้วก็กดตรงกลาง ปังนี่ครับเขามี pop-up สวยๆ เราเข้าไปดูการตั้งค่ากันหน่อยครับมาโหตัวเล็กจังเลย เราสามารถตั้งความละเอียดได้นะฮะว่าจะเอาเป็น ยู เอช ดี หรือแล้วก็ เอช ดี ที่เป็น Full เอช ดี แล้วก็ความละเอียดมาตรฐานน่าจะเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแหล่งที่มาของเสียงเราเลือกได้ว่าจะเป็นอัดหน้าจอแบบไม่มีเสียงเลยก็ได้นะครับ หรือมาจากเสียงของอุปกรณ์คือเสียงเกม เสียงเพลงที่เรากำลังเปิดแอปอยู่ เอาเสียงจากไมโครโฟนอย่างเดียวก็ได้ครับ หรือจะผสมระหว่างเสียงเกมกับเสียงไมโครโฟนที่เราพากย์การเล่นเกมอยู่ ก็สามารถทำได้ วิธีการที่จะเริ่มอัดก็แค่คลิกปุ่มสีแดง แล้วก็จะมีการจับเวลา อยากจะกดหยุดเมื่อไหร่ ก็จะขึ้นเป็น ยู ไอ ให้ประมาณนี้นะครับ เราจะเริ่มด้วยอันนี้ครับ อันที่อยู่ตรงกลางรูปใบหูคืออะไร กดคลิกเข้าไปดูหน่อย สิ่งสิ่งนี้เมื่อกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเด้ง overlay เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอัน นี่อยู่ตรงนี้ เมื่อเราปิดมันก็จะหายไป เราลองคลิกค้างเอาไว้นะครับ เขาจะเข้าสู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าเสียงพื้นหลัง แล้วเราจะต้องกดเปิดก่อน ถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร ในที่นี้ปรับความดังปรับความเบาได้ มันคือเสียงกล่อมหลับครับ หรือกล่อมเพื่อให้เราคลายเครียด หรือกล่อมเพื่อให้เรามีสมาธิมากขึ้น มีรูปแบบเสียงมาให้อย่างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝนตก เสียงทะเล เสียงพายุ เสียงหุบเขาที่มีต้นไม้เยอะแยะ เสียงการแคมปิ้ง จุดไฟภูผาภูผาอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาน่าจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับ ที่สามารถตั้งเวลาถอยหลังได้ว่าครบ สอง ชั่วโมงเมื่อไหร่เนี่ยปิดอัตโนมัติให้ด้วย เพราะว่าเราคงน่าจะหลับลึกไปแล้ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวกินแบตไหลยันเช้า กดตัวอย่างเสียงให้ฟังแบบคร่าวๆ จากลำโพง เจ บี แอล รอบตัวเครื่องตั้ง แปด ตัวเนี่ย เอาล่ะ คราวนี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องสปงสเปคกันบ้างดีกว่า ซี พี ยู ที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ มาพร้อมกับ จี พี ยู ที่เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี ทู เดี๋ยวเราไปทดสอบในฝั่งของการ benchmark ครับ ไม่ว่าจะเป็น Geekbench หก ทรี ดี Mark AnTuTu Benchmark เอาแบบให้ครบถ้วน เอาตัวเลขตรงนี้ที่ผมขึ้นอยู่ที่หน้าจอไปเทียบกับรุ่นอื่นๆ ที่ผมเคยรีวิวในช่อง iNewch ได้เลย เพราะว่าทุกรุ่นผมขึ้นคะแนนให้ดูทั้งหมดในฝั่งของ ROM และ RAM นะครับ จริงๆแล้วเพียงพอต่อการใช้งานมากๆเลยแหละ เพราะ RAM ที่ให้มาคือ แปด กิกครับ ส่วนในเรื่องของพื้นที่การเก็บข้อมูลเนี่ย ในเบื้องต้นคือ สอง ร้อยห้าสิบหก กิกครับ ใช้ประมาณปีครึ่ง สอง ปีก็อาจจะเต็ม แต่ว่าเขาก็ยังดีครับ เขาให้เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card ในพื้นที่ตรงนี้ที่คล้ายๆถาดซิมเนี่ย มาให้คุณสามารถอัปเกรดตามงบประมาณของคุณเองได้ ผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกไว้ Lenovo Tab Plus เนี่ยใช้ Android เวอร์ชันสิบสี่ ซึ่งมีการการันตี โอ เอส ว่าสามารถอัพได้อีก สอง ปีครับ แล้วก็มาพร้อม patch ความปลอดภัยได้อีก สี่ ปี สิ้นสุดในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราถ่ายทำปลายเดือน สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเปิดเครื่องขึ้นมาเราพบว่าเขามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ที่สามารถกดอัพได้เลยทันที ก็จะกลายเป็นว่าเครื่องของเราเนี่ยมันก็จะทันสมัยในด้านฟีเจอร์ เอาล่ะเราพูดถึงเรื่องกล้องบ้างดีกว่า แท็บเล็ตเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องกล้อง ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปถ่ายภาพทั่วๆไป คลิปวิดีโอทั่วๆไปยังไงก็ถ่ายได้ครับ เรามาดูสเปคหน่อยดีกว่า กล้องหลังคือมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ มีระบบ auto focus มาให้ ก็คืออย่างน้อยเราเนี่ยชู product ชูสินค้า ชูบิลใบเสร็จเข้ามาที่หน้ากล้องเนี่ยมันมีระบบโฟกัสให้เราสามารถถ่ายรูปแบบชัดๆได้ ตำแหน่งของการวางกล้องหน้าถ้าเกิดเราถือเครื่องแนวนอนก็คืออยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดเล็กๆที่อยู่เหนือ notch ของหน้าจอ อยู่ด้านบนก็ดีอยู่แล้ว เหมือนกับโน้ตบุ๊กทุกประการ กล้องหน้านี้จะไม่รองรับ auto focus เพราะฉะนั้นเวลาเราถืออะไรไปใกล้ๆตัวกล้องหน้า และอยากจะถ่ายหรือว่ารีวิวให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเฮ้ยเนี่ยซื้อเมาส์มาใหม่ถ้าถือใกล้มากๆเนี่ยมันจะเบลอ มันจะไม่โฟกัส มันจะไม่ชัดนั่นเอง เทรนด์ของปีนี้นะครับก็คืออุปกรณ์แทบจะทุกอย่างที่เราจับต้องได้ที่เป็น smart device เนี่ยก็คือสามารถกันละอองน้ำกันละอองฝุ่นเป็นพื้นฐานได้แล้วนะ ไอ พี ห้าสิบสอง ไม่ได้ขนาดเอาเป็นว่าน้ำหกใส่หรือว่าหย่อนจุ่มลงไปในน้ำได้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นฝนตกแบบปล่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกันได้ครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับอยู่ในระดับที่มากกว่าสมาร์ทโฟนอยู่แล้วไม่ใช่พิมพ์นิยม ห้าพัน มิลลิแอมป์แน่นอน ตัวนี้ครับ แปดพันหกร้อย มิลลิแอมป์เยอะมากเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าแบตของคุณเนี่ยหมดเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย จะชาร์จได้เต็มภายในเวลา เก้าสิบ นาที แบตเกือบหมื่นมิลลิแอมป์ไม่ต้องรอถึง หนึ่ง คืนน่ะ ถ้าขายแพงเกินไปหลายๆคนก็โอ้ยไม่เอาอ่ะเออ แต่รุ่นเนี้ยเอาตามตรงนะ หน้าจอก็ใหญ่อ่ะ แล้วก็มีของแถมอ่ะสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้แกะลองแง้มๆให้ดูหน่อยครับเราจะพบว่าสิ่งที่เขาแถมมาโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม มันคือเคสครับที่ผมเนี่ยถือกับหัวมันอยู่ <laughs> ลวดลายของเขาเนี่ยคล้ายๆกับหินอ่อนที่โดนขัดมาเออมันก็มันก็สวยไปอีกแบบนึง เคสของเขาเป็นยังไง เวลาเปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามารถสอดตัวแท็บเล็ตเข้าไปในช่องนี้ แล้วก็ปิดพับได้ ชึบพับได้ ชึบเป็นการป้องกันริ้วรอยจากการพกพาไปในสถานที่ต่างๆ เขาให้ใส่ไว้สำหรับเก็บตัวเครื่องคล้ายๆกระเป๋าอะโอเค สรุปราคากันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าผมไม่หาจากอีเมล ไม่หาจากข่าวเลยนะ ผมเดาไว้น่าจะเกือบ สองหมื่น เพราะลำโพงก็เยอะ จอก็ใหญ่ใช่ไหมเออ ชาร์จเร็วด้วย แต่ราคาที่เขาขายจริงครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ตบมือเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน อยากติดตามข่าวสารไปได้ที่ Facebook Fanpage Lenovo ที เอช ครับ แล้วก็เว็บไซต์ lenovo dot com เอาไว้ว่าทิ้งท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านจริงๆ เพราะมันเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ผมตั้งใจทำนะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตของ Lenovo ในแต่ละรุ่นนะไม่ว่าจะขายราคาไหน มีจุดเด่นทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบนะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เมื่อมีแท็บเล็ตที่น่าสนใจราคาไม่แพงแบบนี้อีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ